บางครั้งการเปลี่ยนบางสิ่งเพื่อให้ชีวิตคู่ของคุณดีขึ้นก็นับเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่ผู้ชายทุกคนต้องลอง เปลี่ยนความกังวลให้เป็นความมั่นใจ เปลี่ยนความปวกเปียกให้กลายเป็นพลังที่มั่นคง เปลี่ยนช่วงเวลาสั้นๆให้ยาวนานขึ้นกว่าที่เคย เปลี่ยนความคิดให้เป็นการลงมือทำ เริ่มเปลี่ยนวันนี้เพื่อให้ตัวคุณและน้องชายพร้อมลุยได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะความรักจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อคุณและน้องชายเติบโตเต็มที่ไปพร้อมกัน เปลี่ยนง่ายๆ แค่เลือกตัวช่วยที่ใช่ DBMP Double Max Plus ตัวช่วยของท่านชาย แค่คุณลองก็จะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริง สนใจสั่งซื้อครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 ไลน์ at D B M หกหกศูนย์ศูนย์ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus